ออสเตรเลีย EP 2 มาอีกแล้ว ไปกันครับ ตะลุย toy hunting ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนพี่ต้นจัดมาหมดตุ๊กตาของเล่นคิดคิดคิดครับ กับ thetonhero ณออสเตรเลีย EP 2 ที่แรกที่พามาเป็น M Myer นะครับ Sydney นะครับ บอกเลยว่างงมากเพราะว่าในป้ายเนี่ยมันไม่เขียนว่ามีร้านของเล่นนะ นี่พามาดูโซน Transformer ก่อนเลย คือบางทีเนี่ยพี่ต้นก็งงๆอยู่ว่าบางที Transformer มันจะมีทั้งตัวใหม่และตัวเก่า อันนี้จะเป็น Collection Sonic ท่านผู้ชม Sonic แล้วก็มีงาน Euro Park นะครับ แล้วก็มีงานตัวใหม่ของ Gamerverse นะครับ เป็นตัว Thundercracker นะ และด้านหลังก็จะมีในส่วนของ Sorat Prime Bumblebee นะครับ Sky Swap แล้วก็จะมีตัวใหม่มาข้างบนเห็นไหมนี่ แล้วก็จะมี Grimlock นะ แล้วก็จะมี Optimus Prime โดยส่วนใหญ่เนี่ยร้านเนี้ยมันจะเป็นของเล่นแบบเล็กๆ จิ๋วๆ นะ แล้วเดี๋ยวพี่ต้นจะพาไปดู Marvel เดี๋ยวเราตัดภาพกลับมาที่ Marvel กันนะครับ เนี่ย Marvel ก็จะมี Marvel Fantastic Four The First Step นะครับ ซึ่งจะมีอยู่แค่นี้จริงๆ แล้วก็จะมีหมวกที่พี่ต้นอยากได้ แต่กล่องมันเน่ามาก มันคือหมวกอะไร ขึ้นไปดูครับผม มันคือหมวก Doctor Doom นี่ไง กล่องเน่าไหมล่ะ <laughs> แต่ราคาถูกมากต้องยอมรับว่าราคาถูกมาก เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของซูเปอร์แมนด้วยนะซูเปอร์แมนก็มีเยอะนะครับ มีหลากหลายตัวเลย แล้วก็มีแบทแมน คือจริงๆของเล่นที่Myer เนี่ยหรือ Myer ที่นี่เนี่ยของ Sydney เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับ เอาง่ายๆคือแทบจะไม่เห็นป้ายเลยว่ามีร้านของเล่นนะครับ อันนี้จะเป็นสตีฟในเรื่องของMinecraft นะครับ มีพุงด้วยสวยดีนะครับ สวยมากสวยมากพี่ต้นชอบเลยแหละ นะครับผม แล้วก็จะพาไปดูในส่วนของ Jurassic Park นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Minecraft เกือบทั้งหมด ค่อนข้างน้อยครับ ถามว่าน้อยไหมก็คือน้อยนะ Star Wars นะครับก็จะมีอีกด้านหนึ่งด้วย แต่นี่จะเป็น Jurassic Park นะ ก็จะเป็นพวก Campus Creature นะครับ แล้วก็จะมี Jurassic World นะ ซึ่งเอาจริงๆคือถามว่าว้าวขนาดนั้นไหมก็ว้าวอยู่เพราะว่าเราไม่เคยเห็นอะคือห้างมันเป็นห้างที่มันไม่ควรมีของเล่น เพราะข้างในมันขายแต่เสื้อท่านผู้ชม แต่เนี่ยคือมีของเล่น แล้วก็มีเบรเบดแบบพิเศษที่เป็นลายพวก Star Wars นะครับนี่มาถึงโซนของ Darth Vader ที่เป็นเลโก้ อันนี้ชอบมากนะครับ เข้าไปดูคือจำนวนเลโก้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ Star Wars นะครับวันที่พี่ต้นไปเนี่ยฮานโซโลตัวเนี้ยจริงๆมันมีอยู่ประมาณ 3 กล่องนะครับแล้วนั้นเนี่ยมันหายไปหมดเลยนะครับพี่ต้นก็ไปถามเขาบอกว่ามีที่เนี่ยคนชอบฮานโซโลเยอะชอบแฮร์ริสันฟอร์ดนะครับส่วนเลโก้ก็ค่อนข้างมีเยอะนะ แต่ราคาเนี่ยแพงกว่าส่วนของเลโก้ค่อนข้างเยอะ จริงๆมันจะมีอยู่ที่หนึ่งที่ถูกก็คือ Big M กับ Wood Ho สักอย่างที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้ถูกมากนะครับถูกกว่า 20 เหรียญเลย อันนี้ก็จะเป็นงานโซนิกของเลโก้นะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของห้าง Myer ที่พี่ต้นไปนะ ค่อนข้างที่จะเล็กๆ แต่ก็มีของเล่นแบบให้อุ่นใจสำหรับพวกเราคิดเดาอย่างพวกเราละกันนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นจะพาไปดูอีกที่หนึ่งอันนี้คือเจ๋งจริง ของดีมันอยู่ที่นี่ อย่างที่พี่ต้นบอก JB Hi-Fi City Westfield โอ้โห อยู่ที่ Sydney CBD คือมันอยู่บนชั้น 5 ของ Westfield ท่านผู้ชม มันอยู่ชั้น5ไอ้ชั้น 6 ชั้น 6 ขอโทษทีชั้น 5 ชั้น 6 นั่นแหละจำไม่ได้มันอยู่เหนือชั้น food court เข้ามาก็เจอ Transformer เลยอ่ะ คือที่เนี่ยเขาจะเรียกของเล่นพวกที่เป็นแบบพวก figure เนี่ยว่า pop culture นะครับ ซึ่งมันแปลว่าแบบพวกหุ่นพวกอะไรต่างๆ pop culture เนี่ย พี่ต้นเข้ามานะก็คือ Transformer มันเยอะและลานตากว่าที่แรกมาก และที่ Amazing เลยเดี๋ยวพี่ต้นจะมีเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมดูพี่ต้นจัดมาแน่ๆนะครับ เนี่ยมันก็จะมีทั้ง Star Wars เห็นไหมแล้วก็มี Fantastic Four ซึ่ง Fantastic Four เนี่ยพี่ต้นไปตามมานะตามข่าวมาคือมันขาดตลาดที่ของสิงคโปร์แทบไม่มี แล้วก็ถ้าเทียบราคากันนะที่นู่นถูกกว่า อย่างเช่นถ้าที่นี่มัน 41.99 ใช่ป่ะ ที่นู่นน่ะมันคือราคาออสเตรเลียมันจะแพงกว่าคือประมาณ 50 แต่พอคิดออกมาเนี่ยมันกลายเป็น 38 เนี่ย อันที่พี่ต้นเซอร์ไพรส์คือพี่ต้นเจอ Megatron Studio Series The Movie ท่านผู้ชม oh my god แล้วมันมีตัวเดียวเว้ยเฮ้ย จะไม่จัดก็ไม่ได้บอกเลยคือมันมาช่วงแรก ๆ เลยคือตอนนี้มันเพิ่งลงขายใช่ไหมแต่ตอนนั้นพี่ต้นเจอแล้วดูหน้าสิ ฟินขนาดไหนล่ะ แล้วไงอะถ้าฟินแบบนี้มันก็ต้องมีทางเดียวคือไปจ่ายตังค์ถูกไหมล่ะ นู่นเคาน์เตอร์อยู่ทางนู้น แต่เราจะยังไม่ไปจ่าย เพราะเราจะพาไปเดินดูอย่างอื่นนี่ คือเราจะมาดูพวกที่เป็น Replica Helmet ตัวนี้จะเป็น The Stranger ที่อยู่ในหนังนะครับ ที่เป็น Star Wars Coyote กันสักอย่างนะครับแล้วก็จะเป็น Doctor Doom อันนี้คือกล่องใหม่มากนะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเนี่ยMoff Gideon ถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดเนาะหรือเปล่า ถ้าพี่ต้นจำไม่ถูกไอ้จำชื่อไม่ถูกนะเห็นไหมเขาจะเขียน Pop Culture Helmet เห็นไหม แล้วก็จะมี Transformer อีกโซนหนึ่งนะงงมากคือที่เนี่ยมันวางแบบของเล่นแบบเยอะทุกที่เลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีนี่เห็นไหมตอนนั้น Starscream ที่พี่ต้นไป Starscream ออกแล้วนะ แต่ที่เนี่ยเพิ่งออกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ วันจันทร์ที่ผ่านมาพี่ต้นจำวันไม่ได้นะ ประมาณวันที่ 1 กันยาเนี่ยเพิ่งออก แต่ตอนที่พี่ต้นไปมันประมาณวันที่ 10 กว่าที่นู่นออกแล้ว แล้วก็จะมีตัวอื่นเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมเนี่ยตัวเนี้ย Stardust อ่ะมันไม่มีแล้วเว้ยในขายอ่ะไม่ว่าจะเป็น Hasbro Pulse หรือก็ตาม แล้วก็มันขายอยู่ใน AliExpress โคตรแพง แต่นี่ คือถ้าคิดเป็นราคาไทยก็ประมาณ ถ้าราคาสิงคโปร์คือประมาณ 68 เหรียญ นะครับ คือเขาจะจัดแยกของเล่นเป็นโซน แล้วก็จะมี Bumblebee อันนี้คือคนตามหากันเยอะมากเห็นไหมเขียนว่า 39.98 ใช่ป่ะ พอคิดเป็นเงินสิงคโปร์มันจะอยู่ที่ประมาณ 31 หรือ 30นี่แหละมันถูกมาก พี่ต้นแบบ Amazing มาก เพราะว่าเงินสิงคโปร์ถ้าจะคิดเป็นเงินออสมันคือต้องคูณ 1.88 นะครับ แล้วก็จะพามาดูเห็นไหมมันมีเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งของTransformer แล้วก็จะมี Grimlock จริงๆ มันจะมี Grimlock ที่เป็นเวอร์ชัน G1 นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น Prime ที่เป็น 13 Prime Soras มี Mandalorian นะครับ Mandalorian นะ แล้วก็จะมี Yolopark คือมันเยอะแล้วก็ละลานตาไปมากจริง คือให้ท่านผู้ชมนึกง่ายๆว่า JB Hi-Fi อ่ะ แม่งเหมือนโยโดบาชิบิ๊กคาเมล่าที่ญี่ปุ่นอ่ะ แต่มันคืออยู่ที่ออสเตรเลีย แล้วมันชื่อ JB Hi-Fi อ่ะ คนมันก็ชอบพี่ต้นแล้วพี่ต้นชอบมากพี่ต้นไปบ่อยมากไปทุกวันท่านผู้ชมสไปเดอร์แมนก็มีมาเวลก็เยอะราคาก็ถูกนะครับ อย่างไอ้พวกที่เป็น Miles Morales เห็นไหมเห็นเขาว่าหากันยากใช่ไหมที่นี่มีหมดมีทุกอย่างแม็กฟาเรนก็มีนะ แต่พี่ต้นไม่ได้ถ่ายมามีเยอะแต่พี่ต้นถ่ายมาเท่าที่เห็นนะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ชอบก็จะมีซูเปอร์แมนแล้วก็จะมีสไปเดอร์แมนคอลเลกชันใหม่ ที่นี่บอร์ดเกมก็เยอะมาก ถูกใจพี่ต้น พี่ต้นจัดบอร์ดเกมมาเป็น 10 เลย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้แบบฟินอะที่นี่ฟินจริงๆนะครับ ชอบไหมล่ะ ถ้าชอบที่เนี่ยต้องบอกเลยว่ากดคอมเมนต์กันมาหน่อยนะ มาครับ พี่ต้นเป็นคนที่ชอบเที่ยวห้างมาก และเคยไปอเมริกามาก่อนอเมริกา ก็ชอบ Target มาที่ออสเตรเลียแม่งมี Target อันนี้พี่ต้นเดินมาทั้งหมด 15 กิโล มันเป็น Target ที่ชื่อว่า Target Broadway อยู่ห่างจากที่พักประมาณ 15 กิโล พี่ต้นก็เดินมานะ ก็มาเจอโซนของเล่น จริงๆที่เนี่ยมันจะมี Hasbro เยอะนะครับ แต่พี่ต้นไปไปมาๆเห็นแต่เลโก้ เห็นแต่ Hot Wheels นะครับ ก็เลยลองเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ได้เห็น Hasbro เขาบอกว่ามีแต่มันน้อยลง มันจะมีพวก Jakks Pacific เยอะ มันจะมีในส่วนของพวกงาน Mattel เยอะ งานเลโก้เยอะ เพราะว่า Target เองเนี่ยไม่ได้ซื้อเขาเรียกลิขสิทธิ์ในการ purchasing เข้ามาแล้วในส่วนของ Hasbro ทั้งหมดนะครับ มันก็จะมีบางส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่ เห็นไหมเลโก้เนี่ยก็จะมีแต่ Target เนี่ยเป็นห้างห้างหนึ่งที่ขายราคาสินค้าถูกมากๆ feel แบบเหมือนเราไปเดินโลตัสอะท่านผู้ชม เนี่ยนะจะมี Mr. Beast ที่นี่จะมี Mr. Beast ต่างจากคอลเลกชันอื่นเห็นไหมมันจะมี Mr. Beast ที่เป็นหน้า Mr. Beast เลยนะครับ แล้วก็จะมี How to Train with Your Dragon ที่เป็น The Movie นะครับ แล้วก็จะมี Pokemon มี Euro Park ที่นี่ก็จะมีบอร์ดเกมเยอะนะ แต่พี่ต้นไม่แน่ใจว่าพี่ต้นได้ถ่ายมาหรือเปล่า มี Batman นะครับ มี One Piece มี Dragon Ball Z เออ คนที่เนี่ยชอบ Dragon Ball มากท่านผู้ชม งงเหมือนกันชอบแบบแนวมังงะ แบบแนวอนิเมะมากคืองงมาก และที่เนี่ยตอนเนี้ยที่พี่ต้นเห็น Target ที่นี่ใช่ปะมา 15 ใช่ป่ะ แต่พี่ต้นไปอีกที่หนึ่งเว้ย เออ ไปอีกที่หนึ่งเว้ยท่านผู้ชม มัน 9 เหรียญ โคตรงงมากเนี่ยมี Transformer นะ แต่ก็จะมีน้อยหน่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวพี่ต้นจะพาไปดูอีกอันหนึ่งที่พี่ต้นชอบมากคืองานที่เป็นประเภทไข่กล่องสุ่มเว้ย ไข่กล่องสุ่มเว้ย เออ งานเนี้ยมันคือเจ๋งมากจริงๆ มันเป็นไข่กล่องสุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นไข่แบบที่เป็นมินเนี่ยน เป็นไข่แบบ Jurassic World นะครับ โคตรเจ๋งเจ๋งมากนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงานเขาเรียกยางยืดที่เวลาเด็กๆเขาเล่นกัน แล้วก็เนี่ยจะเป็นกล่องสุ่ม เนี่ยมาถึงโซนกล่องสุ่มแล้ว กล่องสุ่มที่พี่ต้นชอบเดี๋ยวจะพาไปดูมินเนี่ยน นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นเหลืองๆนั่นมินเนี่ยน คือจริงๆมินเนี่ยนอันเนี้ยมันไม่มีขายที่ที่อื่นนะ พี่ต้นไปเช็คมามันเหมือนมีขายแค่ Target นะครับ ซึ่งตัวมินเนี่ยนเนี่ยมันค่อนข้างเจ๋งมากตรงที่มันเป็นไข่ ไข่แล้วแกะออกมาเป็นตัวคล้ายๆกับมอลลี่ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ มันเป็น LOL เออ มันเป็น LOL แล้วก็จะแต่งตัวเป็นมินเนี่ยนแล้วก็เห็นไหมมี Miniverse เป็น Jurassic World คือชอบมาก มันดีจริงๆ พี่ต้นชอบเลยนะ บอกเลยว่า happy มากกับสถานที่นี้ Target ออสเตรเลีย เมื่อเราฟินกับของเล่น พี่ต้นก็ต้องมาจัดของพี่เบ๋บ้างแล้ว พี่เบ๋เขาเป็นสายที่เขาชอบอันนี้มากเลย เขาเรียกว่า JellyCat ท่านผู้ชม เราเคยไปที่หนึ่งที่ลอนดอน แต่วันนี้พี่ต้นจะพามาดูที่ร้าน MeeQ นะครับ อยู่ที่เวสฟิลด์เหมือนกัน เป็นร้านที่ขาย JellyCat เป็นหลักเลยนะ คือตอนไปลอนดอนน่ะมันไม่ได้ฟินเท่านี้ เพราะว่าลอนดอนคือมันน้อยมาก แล้วก็มันเน้นในเรื่องของแบบเขาเรียกว่าคนที่เป็นนักท่องเที่ยวไม่ได้ขายอะไรแบบอย่างเงี้ย พี่ต้นก็รู้สึกว่ามันไม่เจ๋ง เนี่ยมันมาดูนะครับงานเขามีเยอะมาก คือ JellyCat เนี่ยมันเป็นตุ๊กตาหนึ่งที่เป็นแบรนด์ที่แบบมันทำคุณภาพของตุ๊กตาดีมาก เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมเห็นแมวใหญ่ๆใช่ไหมนั่นแหละ มันคือสิ่งที่ท้าทายสำหรับพี่ต้นและพี่เบ๋มาก เพราะเรามาทริป Sydney ครั้งนี้ เราต้องมาขนน้องแมวกลับบ้านครับ เพราะว่าตอนไปลอนดอนมันไม่เจอนะ นี่เรียบร้อยจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวเรามาดูสภาพครับ มันใหญ่ขนาดไหน บอกเลยว่ากระเป๋าเดินทางพี่พอหรือเปล่า น้ำหนักต้องซื้อเพิ่มแน่นอน นี่คือ MeeQ JellyCat จัดไปครับหมอนแมว <laughs> สายบาสเกตบอลจะพามาดู NBA Store Sydney CBD <laughs> พี่ต้นบอกเลยว่าที่นี่มันมีของเยอะมาก แล้วก็เสื้อทุกตัวมีไซส์ XL Extra Large ซึ่งงงในความภูมิใจของตัวเองมาก เพราะตอนไปลอนดอนแม่งมีแต่ XXXL นะครับ นี่มีเสื้อตัวใหม่ของน้อง Cooper Flagg draft อันดับ1ปี 2025 เว้ยเฮ้ย แต่พี่ไม่เอา <laughs> พี่เอาไคลี่เออร์วิงอ่ะ เออ นี่คือ the best player ที่พี่ต้นชอบนะครับ แล้วตอนแรกจะเอายานิสอันเทคุมโป แล้วก็วิกเตอร์เวมเบนเบย่านะ จริงๆ เล็งไว้คือตัวสีแดงนี่คาวายเรโอนาร์ดนะครับ แต่รู้สึกว่าชอบ CPT มากกว่าหรือว่าคริสพอลนะครับคริสพอล the Third นี่เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการวางมือ นี่คือยานิสอันเทคุมโปดูนิ้วพี่ต้น Holy shit เขาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ตบหน้าพี่ต้นทีคือกระเด็นน่ะ นี่เรบอนเจมลุงเรบอนเจมนะครับ โอ้โห นิ้วหรือว่าอุ้งตีนไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาดูสตีเฟนเคอรีนะ อันนี้ถือว่าเตี้ยที่สุดนะ อันนี้ได้อยู่เว้ย เฮ้ย พี่ต้นยังต่างอย่างนิดหน่อยนะสตีเฟนเคอรีนี่คือที่ผู้เปลี่ยนวงการการชู้ต3แต้มนะ แล้วก็จะมีเนี่ยเห็นไหมไอแวนเอเวอร์สันนะพี่ต้นก็ชอบมาก แล้วก็มีเดเวนเวดนะ จริงๆ อยากได้เสื้อพวกที่เป็นยุคเก่าๆ แต่เมื่อเทียบราคามันโอเวอร์ไปนิดนึง คือราคาเสื้อปกติอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 120 แต่ถ้าเราไปซื้อเสื้อแบบที่เป็นตำนานอย่างไมเคิลจอร์แดนเนี่ยมันจะอยู่ที่ 380 แล้วมันเป็นเสื้อประเภทที่เป็นเย็บนะมันเป็นเขาเรียกว่า พี่ต้นไม่รู้แน่ใจว่ามันเป็นเจอร์ซี่แบบ history jersey หรือเปล่านะเจอร์ซี่แปลว่าเสื้อแบบเขาเรียกนะเสื้อแบบเสื้อเก็บอะในตำนานอะไรต่างๆเนี่ยพี่ต้นจะพามาดูที่เนี่ยคือชอบมากตรงที่มันมีของกระปุกกระปินะครับของแบบจุกจิกขายแล้วก็มีการ์ดขายแบบที่ในตำนานเยอะมาก หมวกก็มีครบเกือบทุกทีมนะเนี่ยแม้อย่างเสื้อเรบอนเจมที่เป็นยุคที่อยู่คลีฟแลนด์คาวาเรียเนี่ยอันเนี้ยแม่งโคตรแพง นะฮะแล้วเป็นแบบเย็บ ข้อดีที่นี่คือเราเพิ่มตังค์อีกประมาณ 20 เราจะได้ลายเซ็นของนักกีฬาลงบนเสื้อด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอลแล้วก็เป็น flag นะครับผม แล้วก็ด้านนี้เป็นการ์ด Panini Prizm คืองงมาก แม่งหาโคตรยาก แต่ที่นี่แม่งมีเป็นกระตัก แล้วแม่งมีเป็นตู้เฉพาะกดบาสเกตบอลเลยท่านผู้ชม พี่ต้นคืองงมากนะครับ แล้วด้านหลังก็จะเป็นพวกเสื้อ พวกที่เป็นพวกสติกเกอร์นะครับ แล้วก็เป็นพวกเขาเรียกว่าแบรนด์แบบสติกเกอร์แบรนด์แล้วก็ที่เปิดขวดแล้วก็เป็น figure แล้วก็จะมี lanyard ที่เป็นแบบป้ายคล้องคอนะ คือทุกอย่างที่เนี่ยพี่ต้นรู้สึกว่า happy มากกว่าก่อนไปลอนดอนเยอะ ถ้าทุกคนลองไปดูเทียบกับลอนดอนนะ ที่พี่ต้นเคยลงอ่ะ ที่นี่คือแจ๋วกว่า ของก็เยอะกว่า เสื้อก็เยอะกว่า แล้วก็พี่ต้นก็สนิทกับคนในร้าน store มาก เพราะว่าไปแม่งทุกวันเลยนะครับ อันนี้คือเจ๋งจริง พี่ต้นบอกเลยนะว่าได้มาหลายตัวมากนะ รวมๆแล้วพี่ต้นมีเสื้ออยู่ประมาณ 5 ตัวแล้วแหละ ท่านผู้ชม เจ๋งไหมล่ะ ไปดีครับ ชอบแบบนี้ก็ต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูของที่จัดมาว่ามีอะไรบ้าง <laughs> ทริป Toy Hunting ที่ออสเตรเลีย Sydney กูดปะล่ะนี่ของที่จัดมา น้องแมวมีเสื้อ มีเลโก้ มีบอร์ดเกม มีเนื้อ มีเกม โอ้โห มีถุงเท้า มีทุกอย่าง โคตรฟิน แล้วก็มีหูฟังโซนี่ด้วยรุ่นใหม่ล่าสุด ขอบคุณมากเลยนะครับ รักทุกคนเสมอ I love you บ๊ายบาย.